ชีวิตที่มีแต่มัสยิดชีวิตที่มีแต่การฝ่าฝืนพี่น้องอัลลอฮ์จะให้สุขได้ยังไง ทำงานเป็นเจ้านายคนพี่น้องแต่ไม่ละหมาดเชื่อฟังผู้บริหารบริษัทแต่ทรยศอัลลอฮ์สู้เป็นเจ้าของริสกีอัลลอฮ์จะให้ริสกีมันได้ยังไง ให้ก็ให้เหมือนกับนัมรูดนะพี่น้อง กลัวอัลลอฮ์จะให้ริสกีท่านให้เหมือนกับนัมรูดให้เหมือนกับฟิรอูนรวยในดุนยานี่ไม่มีใครรวยเหมือนนัมรูดแล้ว เหมือนกอรูนแล้ว แต่ทำไมอัลลอฮ์ให้ทรัพย์ขนาดนั้นแต่อัลลอฮ์ไม่ให้อีมาน รวยล้นเลยพี่น้องดุนยานี่ผู้ปกครองหน้าดุนยาเนี่ยหนึ่งในสี่คือกอรูนเออนัมรูดยิ่งใหญ่แล้วอำนาจทำไมไม่มีความสุขอย่างเดียวพี่น้องทรยศอัลลอฮ์ วันนี้คนไม่ละหมาดคนไม่สุญูดกับอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ยังให้เขามีทางออกในชีวิตและวันนี้บ่าวของอัลลอฮ์ที่สุญูดกับอัลลอฮ์ที่ดุอากับอัลลอฮ์ที่ร้องไห้ที่ตื่นกิยามุลไลบอกกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะปล่อยบ่าวของพระองค์ไว้ได้ยังไงครับพี่น้องที่รัก เชื่อมั่นมั่นใจวัสตะอีนุบิศบรวัสศลา และจงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ดึงนุสเราะห์ความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เนี่ย ด้วยกับการอดทน และการละหมาด